ลาภสถิตภพตนุ ด้านดีเจ้าชะตา 1. มักได้รับความสำเร็จดังที่คาดหวังไว้ 2. เป็นผู้มีโชคดีอยู่เสมอๆ ได้ลาภลอยเรื่อยๆ 3. มีเพื่อนฝูงแวะเวียนไปมาหาสู่กันเป็นประจำ 4. จะทำอะไรขึ้นมาก็คิดเป็นเงินเป็นเทิงไปเสียหมด 5. ความรู้ความสามารถของตนเองทำให้เกิดผลประโยชน์ ผลกำไรและความสำเร็จของชีวิต 6. มีเพื่อนที่ดี ซึ่งเป็นเพื่อนแท้ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนค้ำจุนจากเพื่อนสนิทมิตรสหาย 7. สามารถเอาชนะศัตรู เอาชนะความยุ่งยาก อุปสรรคต่างๆได้ 8. มีรายได้พิเศษอยู่เป็นประจำ ด้านเสียเจ้าชะตา 1. เป็นคนโลภ หวังจะได้โน่นได้นี่พอผิดหวังก็ท้อแท้หมดอะไรตายอยาก 2. เป็นคนเจ้าชู้ อาจจะมีคู่ได้หลายคน 3. จะมีโรคร้ายที่รักษาให้หายได้ยาก ลาภสถิตภพกดุมภะด้านดีเจ้าชะตา 1. รู้จักพัฒนาวิธีหาเงินให้ดีขึ้น 2. ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงิน 3. เป็นผู้ที่มีโอกาสในด้านการลงทุนในกิจการ ในการแสวงหาทรัพย์สิน 4. มีลาภผลทางการเงิน มีดวงเสี่ยงโชค ถูกหวยบ่อย ได้ลาภลอย 5. การมีกำไรจากการลงทุน การที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ 6. มีการวางแผนงานที่ดีและมีความชัดเจนในการใช้ความรู้ความสามารถในการหาทรัพย์สินเงินทอง 7. มักได้โชคลาภเป็นทรัพย์สินเงินทอง ด้านเสียเจ้าชะตา 1. มีนิสัยงกเงิน เห็นแก่ได้ มีแล้วไม่รู้จักพอ บางครั้งโลภมากจะทำให้ลาภหายได้ ลาภสถิตภพสหัชชะ ด้านดีเจ้าชะตา 1. มีลาภผลที่ได้จากมิตรสหาย 2. เป็นคนมีเพื่อนฝูงมากมาย ใจคอกว้างขวางเลี้ยงดูเพื่อนมิตรสหาย 3. มีเพื่อนฝูงมาก เพื่อนฝูงมีความรู้ความสามารถดี 4. เป็นผู้กว้างขวางในวงสังคม มีมิตรสัมพันธ์ที่ดีกับพี่น้องเพื่อนฝูง 5. เป็นคนที่มีโชคลาภดี ถ้าได้ร่วมงานด้วยจะได้ลาภผลดี 6. การร่วมลงทุนกับเพื่อนจะเจริญรุ่งเรือง ควรมีหุ้นส่วนจะดี 7. มีโชคลาภเพราะการติดต่อ การพูดจา การสมาคม การสังสรรค์ การสื่อสาร การเดินทาง 8. มีการเดินทางบ่อยๆ และประสบความสมหวังจากการเป็นตัวแทน หรือเป็นนายหน้า ด้านเสียเจ้าชะตา 1. อาจใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย เกี่ยวกับการเข้าสมาคมสังคมมาก หรือเป็นสมาชิกสมาคมหลายที่หลายแห่ง 2. โชคลาภมักไปตกอยู่กับเพื่อน 3. มิตรสหายโกงเงินรายได้จากการทำงาน ลาภสถิตภพพันธุ ด้านดีเจ้าชะตา 1. โชคลาภมักไปตกอยู่กับครอบครัว ญาติควรร่วมงานหรือทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัว ญาติจะได้ลาภผลดี ทำงานของกงสี 2. มีเพื่อนฝูงที่มีหลักฐานฐานะดี 3. เป็นผู้ที่งาน มีรายได้ มีลาภผลเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ เช่นเป็นนักจัดสรรที่ดิน อาคารบ้านพักอาศัย เป็นต้นหรือทำการค้า การขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ 4. เป็นที่รักใคร่ของญาติผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง มิตรสหาย 5. ประสบความสำเร็จจากการได้เริ่มโครงการ การพัฒนา และการปรับปรุงแก้ไข หรือการเริ่มต้นเจตนารมณ์ที่แน่วแน่และชัดเจน ด้านเสียเจ้าชะตา 1. โดนญาติพี่น้องโกงเงิน 2. ญาติพี่น้องมาขอพึ่งพาอาศัยด้วย 3. มีการมั่วสุมในบ้านคนโลภ ลาภสถิตภพปุตตะ ด้านดีเจ้าชะตา 1. เป็นผู้มีโชคดีตั้งแต่เด็กๆ ในเรื่องของการเสี่ยง 2. มักมีโชคลาภเข้ามาอยู่ไม่ขาด 3. ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็จะต้องมีกำลังสนับสนุนจากบุตร บริวาร ลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา 4. ชีวิตมักเกี่ยวข้องกับเด็กๆ เด็กให้โชคให้ลาภ 5. โชคลาภมักตกไปสู่บุตร บริวาร ดังนั้นควรทำงานร่วมกับบุตร บริวารจะทำให้งานลุล่วงดี 6. ทำงานเกี่ยวกับเด็กๆแล้วมีโชค 7. มีความสุขความพอใจอยู่กับบุตรหลานของตน 8. ยกทรัพย์สินให้บุตร ด้านเสียเจ้าชะตา 1. รายได้รายรับที่เข้ามาอย่างไม่ถูกที่ถูกทาง 2. รายได้ที่เข้ามาจะถูกผู้อื่นแย่งเอาไป 3. กระทำความดีความชอบในหน้าที่การงานขนาดไหนก็ตาม ก็ยังมีผู้อื่นสวมรอยเอาความดีความชอบไป ลาภสถิตภพอริด้านดีเจ้าชะตา 1. มีรายได้จากผู้เช่าบ้าน หรือที่ดิน 2. ได้ลาภผลแบบต่อสู้ แข่งขัน ช่วงชิงผลประโยชน์ ต้องเหนื่อยกว่าจะได้ลาภผลมาครอบครอง 3. มีลาภผลรายได้จากการเสี่ยงพนัน 4. ต้องกู้หนี้ยืมสินเขามาลงทุนเพื่อแสวงหาลาภผล เจ้าหนี้เต็มใจให้กู้ยืมเพราะเครดิตดี 5. ประสบความสำเร็จในด้านสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน บางทียังช่วยศัตรูของตนเองเสียด้วยซ้ำไป ด้านเสียเจ้าชะตา 1. มักถูกแย่งลาภผลไป 2. มิตรสหายทำให้เกิดความคับแค้นใจ 3. มีเพื่อนฝูงที่มีสุขภาพค่อยไม่ดี 4. มีคนรับใช้และบริวารที่ไม่ซื่อสัตย์ 5. ผลงานมักถูกแย่งชิง หรือถูกเอารัดเอาเปรียบในด้านผลกำไรหรือผลประโยชน์ 6. ทำบุญคุณกับคนไม่ขึ้น ปิดทองหลังพระ ลาภสถิตภพปัตตนิ ด้านดีเจ้าชะตา 1. แต่งงานแล้ว จึงสามารถทำมาหากินสร้างฐานะได้ หรือได้มีลาภจากการแต่งงาน 2. ได้คู่ครองเป็นผู้มีทรัพย์สินเงินทอง สามารถเอาไปลงทุนดำเนินกิจการได้ 3. มีลาภผลจากการได้คู่สัญญาที่ดี การมีหุ้นส่วนที่ดี 4. โชคลาภมักไปตกอยู่กับคู่ครอง 5. เป็นคนที่กว้างขวางในวงสังคม มีเพื่อนฝูงมาก ชอบการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูง 6. เพศตรงข้ามให้คุณให้ประโยชน์ ทำให้ประสบกับความสำเร็จ มีหุ้นส่วนที่ดี 7. ทำงานร่วมกับคู่ครองจะช่วยส่งเสริม ซึ่งกันและกัน 8. คู่ครองเป็นคนเก็บเงิน รักษาทรัพย์สิน 9. มีการเงินและรายได้ที่ดีจากการประกอบสัมมาอาชีพ ด้านเสียเจ้าชะตา 1. มีมิตรที่กลับกลายมาเป็นศัตรู 2. คู่ครองเป็นคนโลภมากไม่รู้จักพอ ลาภสถิตภพมรณะ ด้านดีเจ้าชะตา 1. ได้ทรัพย์สินที่ดินเป็นมรดก 2. มีลาภผลจากทรัพย์สินของคู่ครอง 3. เมื่อได้ทรัพย์มาแล้ว ก็ควรรีบเอาไปลงทุนหาประโยชน์จึงจะดี 4. เหมาะสมกับเป็นนักหมุนเงิน เช่นให้กู้เงินคิดเป็นดอกเบี้ย จัดสรรที่ดิน และอาคาร เมื่อมีเงินก็ไม่ควรเก็บไว้ต้องรีบลงทุน 5. มักเก็บลาภผลที่ได้โดยไม่เคยเอาออกมาใช้ ชอบเก็บออมแบบระยะยาว 6. การลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนจะมีรายได้และผลประโยชน์ที่ดี ด้านเสียเจ้าชะตา 1. ทรัพย์สินจะหมดไปโดยไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร 2. จะมีเพื่อนที่ขัดลาภขัดผลประโยชน์ต่อกัน 3. การตายของมิตรสหายทำให้เกิดการขัดลาภ ขัดผลประโยชน์ 4. มิตรสหายเพื่อนฝูงทำให้เกิดความเดือดร้อนยุ่งยาก 5. เพื่อนประสบเคราะห์กรรม หรือมิตรสหายที่ทำให้เกิดความเดือดร้อน ลาภสถิตภพสุภะด้านดีเจ้าชะตา 1. มีทรัพย์สินประเภทอสังหาริมทรัพย์มาก 2. ได้รับผลดีเนื่องมาจากการเดินทางไกล 3. มีโอกาสได้ไปศึกษา ไปท่องเที่ยว ในต่างประเทศ 4. มีผลดีในการศึกษาชั้นสูง มีเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิ 5. มีความสำเร็จในการแสวงหาลาภผลรายได้ 6. มีเพื่อนเป็นชาวต่างประเทศ หรือการมีเพื่อนสนิทขึ้นมาในต่างถิ่นต่างแดน 7. การหาผลประโยชน์และรายได้จากการเป็นนายหน้า 8. ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการที่ได้รับความช่วยเหลือของผู้ใหญ่ เจ้านาย 9. ความสำเร็จและผลประโยชน์ ผลกำไรจะเกิดขึ้นจากการที่ได้รับการสนับสนุน การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา 10. มักนำโชคลาภที่ได้มาไปใช้ให้กับสิ่งที่เป็นความสุขของตัวเอง 11. ชอบทำบุญ บริจาค แล้วรู้สึกสบายใจ ด้านเสียเจ้าชะตา 1. การติดสินบนผู้ใหญ่ เงินใต้โต๊ะ 2. การหาเงินทองจากคนที่ต้องการความช่วยเหลือ การใช้เส้นสาย ลาภสถิตภพกัมมะ ด้านดีเจ้าชะตา 1. มีความสำเร็จในชีวิตการทำงาน มีความก้าวหน้าในชีวิตราชการ มีเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดัง มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง 2. โชคดีมีงานให้ทำอยู่เสมอ 3. นำลาภผลที่ได้มาขยายกิจการของตนเอง 4. ชอบลงทุนขยายต่อยอดธุรกิจ การงานธุรกิจเจริญรุ่งเรือง 5. มีเงินเดือน และเงินค่าตอบแทนที่ดี 6. การมีผลประโยชน์ และความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้จากความสามารถในการทำงานของตนเอง 7. มีงานร่วมทำกับคนใหญ่คนโต 8. มีเพื่อนฝูงเป็นแรงสนับสนุนกิจการงานให้ดียิ่งขึ้น ด้านเสียเจ้าชะตา 1. ทำงานเกินตัวเป็นเหตุทำให้สุขภาพทรุดโทรม 2. การมีโรคร้ายที่เกี่ยวกับเนื้องอก มะเร็ง ลาภสถิตภพลาภะด้านดีลาภสถิตภพลาภะเป็นเกษตรเจ้าชะตา 1. เป็นคนมีโชคดีมีลาภเข้ามาตลอด 2. มีลาภผลมาจากหลายกิจกรรม 3. ลาภผลที่ได้ส่งเสริมเกื้อกูลกันไม่สูญหาย 4. เป็นผู้รู้จักนำเอาผลประโยชน์ และผลกำไรไปหมุนเวียนในการลงทุน 5. มีลาภผลก้อนใหญ่และงานชิ้นใหม่ที่มั่นคง 6. มีเพื่อนฝูงมากมาย มีแต่เพื่อนที่ดีๆ 7. เพื่อนฝูงสนับสนุนส่งเสริมให้ดีขึ้น เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกัน ด้านเสียเจ้าชะตา 1. เป็นคนโลภมากหาเงินอย่างไม่หยุดยั้ง 2. การเงินเข้ามาดีช่วยอย่างไรไม่สนใจรับทำหมด ลาภสถิตภพวินาศ ด้านดีเจ้าชะตา 1. การมีเงินเดือนรายได้ในต่างถิ่น เป็นสิ่งที่ถูกโฉลกในพื้นดวงชะตา 2. ลงทุนในต่างประเทศ หรือมีหุ้นส่วนกับชาวต่างประเทศจะทำให้เกิดผลประโยชน์กำไรดี 3. มีรายได้จากโรงพยาบาล จากคนไข้ มีลาภผลจากที่คุมขัง 4. เป็นคนอยู่อย่างสันโดษ สมถะ อยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ฟุ้งเฟ้อจึงมีความสุขเพราะรักสงบ 5. มีเพื่อนเป็นหมอดู นักโหราศาสตร์ คอยให้คำแนะนำ ด้านเสียเจ้าชะตา 1. ได้ลาภผลมาแล้วมักต้องหมดไป สูญเสียไปอาจทางใดทางหนึ่ง เพราะเพื่อนฝูงทรยศ คดโกง หักหลัง 2. ลาภผลไม่มี ลาภผลสูญหาย 3. ลาภผลที่ค่อยๆหมดไป 4. จะต้องมีเรื่องเสียใจ เพราะเพื่อนสนิทมิตรสหายเป็นเหตุนำเรื่องเดือดร้อนมาให้อยู่เสมอๆ
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ